สวัสดีค่ะ
นี่เหรอ
วันนี้อาหารเช้ามื้อเช้านะคะ
ค่ะ
อ่า บอกเลยค่ะ
สัง
อธิบายเลยค่ะ
ค่ะ
อะไรเอ่ย
อ๋อนี่คือปาท่องโก๋ค่ะ สังเกตที่กลึงนะคะ
มีรสพริกนิดนึง
ไม่เป็นไร
รูปร่างอาจจะคุ้นๆจริงๆมันเป็นที่กลึงค่ะ ที่กลึงจริงๆมันไม่ใช่สากนะคะมันเป็นที่กลึง
ใช้ได้ทุกอย่างค่ะ อืมนี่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 อือหือปลาท่องโก
รูปแบบใหม่ ค่ะ
อืมห้าตัวสิบบาทค่ะห้าตัวสิบบาทค่ะปลาท่องโกห้าตัวสิบบาทนะคะ
ค่ะ อืม
ก็มาลูกค้านั่งรออยู่เนี่ย
ใหม่ๆสดๆเลยนะคะ
เออ ถ่ายรูปลูกค้าได้
โอ้นี่ค่ะลูกค้า
ทำท่าลูกค้า
จะนั่งรอ
รายที่หนึ่ง
นั่งรอ
แล้วเนี่ย
ลูกค้าเอาอะไรคะเอาเท่าไหร่คะ
ลูกค้านั่งรอ
กี่ตัวคะ
ฮะขอสองคู่พอค่ะชอบเป็นคู่
สองคู
ลูกค้านั่งร่อแบบเหนื่อยหน่ายมากเลยื
อ ม
ใจะเย็นๆนะคะคุณลูกค้า
อืม
อุ้ยเห็นไหมคะหล่นเลย
อ้าวน่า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 
<laughs> มีคนอยากมีคนอยากชิมก่อนนะเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าที่เจ้าทางก็ให้ด้วย
อืม
สงสัย
นี่นะคะ สดสด
อืม
ปลาท่องโกสดสดๆค่ะ จะรับกันแค่กี่